ที่น้องเต้าหนุ่ยบอกเอาไว้ว่าช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> ก็ไอ้ที่แบบว่าอีเจอต้องกันก็อาจจะพักไว้ก่อน
คิด คิดสักคิดนึง
เปลี่ยนจากเซอร์เนี่ยเปลี่ยนเอาทองเนี่ยไปจำนำแทนดีว่าพอราคาทองเนี่ยพุ่งสูงขึ้น5เบิร์นว่า5เบิร์นร่องแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับราคาทองครับทุบสถิติสูงสุดรับบาทละ5เบิร์น2,450 บาทครับชาวบ้านในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยแห่เอามาจำนำกันเอาเงินที่ได้เนี่ยไปใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับมีประชาชนทยอยมาไถ่ถอนสิ่งของที่นำมาจำนำเอาไว้และก็นำทองรูปพรรณเนี่ยมาจำนำไม่ลาวภายหลังเทศกาลสงกรานต์กันอย่างต่อเนื่องเลยโดยพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะนำมาจำนำมากว่าช่วงก่อนสงกรานต์ครับหลังจากราคาทองเนี่ยมีการปรับราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยจากปกติเนี่ยรับจำนำอยู่ที่วันละ3 ถึง 4 ล้านบาทนะครับช่วงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น5 ถึง 6 ล้านบาทเลยส่วนใหญ่ก็จะนำไปใช้จ่ายช่วงสงกรานต์และก็ช่วงเปิดเทอมที่ถึงนี้ครับ
อืม นางสาวนุริยะซาแม่ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงก็ได้บอกค่ะว่าหลังหยุดยาวมาหลายวันเนี่ยก็เลยเปิดทำการวันแรกนะทำให้มีประชาชนค่ะมาใช้บริการจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่ 90% เนี่ยลูกค้าจะทยอยมาเพิ่มเบี้ยแล้วก็มาไถ่ถอนกันเพราะว่าจะต้องนำไปใช้จ่ายเพื่อเตรียมตัวรับเปิดเทอมในเดือนพฤษภาคมบางรายเนี่ยก็นำทองมาจำนำแล้วก็บางรายเนี่ยเขาก็มาเพิ่มเบี้ยด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าราคาทองมันปรับขึ้น
ครับ อืม
ตอนนี้นะก็ทราบว่าราคาทองเนี่ยสูงมาก โดยทองคำแท่งเนี่ยเขาขายอยู่บาทละ52,450 บาทฟังไม่ผิดในว่าปาม
โอ้ <laughs> ครับ
ทองรูปพรรณเนี่ยขายอยู่บาทละ53,250 บาทแล้วนะอันนี้เป็นข้อมูลของหลักว่าข้อมูลของวันนี้ต้องรอติดตามไม่รู้จะปรับขึ้นหรือว่าลดลงโดยสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงค่ะเขาก็จะรับอยู่ที่บาทละ52,450
ครับ
บาทก็คาดว่าลูกค้าเนี่ยจะทยอยมาเพิ่มแล้วก็มาไถ่ถอนกันเยอะไม่ต่ำว่าวันละ150 ถึง 200 คน
โอ้ เยอะมาก
มาหมดเบตงแน่นอนสำหรับดอกเบี้ยตอนนี้ค่ะก็ลดเข้าสู่ช่วงปกติแล้วนะโดยเบี้ยเงินตอนนี้ไม่เกิน
เออ
5,000 บาทดอกเบี้ยก็จะโยอยู่ที่ร้อยละ50หากเกิน 5,000 บาทขึ้นไปค่ะดอกเบี้ยก็โยเทร้อยละ1ต่อเดือนนะคะส่วนเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยเขาก็ได้มีการเตรียมสำรองไว้90 ล้านบาทค่ะซึ่งก็มีความเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการค่ะ
นอกจากนี้ครับเดือนหน้านะพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนสถานธนานุบาลจะมีการลดดอกเบี้ยพิเศษครับเป็นเงินตอนไม่เกิน 5,000 บาทในดอกเบี้ย25 สตางค์ต่อเดือนครับหากเกิน 5,000 บาทดอกเบี้ยจะเป็นร้อยละ1บาทเหมือนเดิมโดยที่เทศบาลเนี่ยได้ตั้งวงเงินทุนสำรองเอาไว้ที่ประมาณ200 ล้านบาทครับซึ่งคาดว่าจะเพียงพอสำหรับช่วงเปิดภาคเรียนอย่างแน่นอนนั่นเองครับ
นี่เห็นราคาทองคำไม่คนหลุบก็ไม่รู้เรียงแล้วแห้ละ
นะ โอ นี่เคยแต่เคยเหล็กเมื่อ10 ปีที่แล้วเราเคยเอาทองมาขายในราคาแต่ว่าช่องเบิ้ลช่องเบิ้ลห้ากันซึ่งเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันเยอะจังแล้วตอน่นี้พาวตัว
ส่งเบิ้นว่าโอ้ ใช ห้าเบิ้นว่าเคหกเบิ้นแล้วนะ
อาเบิร์น โอ้
โอ้ถึงไหม
ซึ่ง ไม่เอามาจำนำเลย <laughs> แล้วก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเก๋เปิดเติมเปล่านักเรียนโลกเอยจุดนักเรียนเอยเสื้อเอยบางคนขึ้นหมอนึงแต่แม่ก็ต้องเติมไม่ต่างเซ็ตก็เลยต้องทำให้แบบว่า
เสื้อนักเรียนเออ ใช่ต้องเสิร์ฟไม่หมดทุกอย่าง ถูกต้อง
มีต้องมีเบียร์ตรงนี้ได้มาหมุนหมารีด
นี่ลองเลยเลยก็คือทองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะที่เราสามารถเอามาหมุนเวียนใช้จ่ายกันได้เหมือนกันอ๋อถ้าหากว่าเราเดือดร้อนปุ๊บเอาไปจำนำก่อน
อืม เออ
ถ้าหากว่าพอว่าให้เลย
พอมีกำลัง
ถูกต้องไปไทยล็อกมา
ไปต่อยรอบมาตอนนี้เสียดายเราไม่มีต้องเดียวแต่มีอยู่ตอนนี้คือ
คอยมาใส่ ทองแล้ว
ไวตอง
<laughs> ไม่ใช่เราก็มีแต่อาจจะไม่ถึงบาทก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆให้ครบบาท
<laughs> เออ สักเฟื่องกลึงเฟื่องนะ
ถูกต้องก็ต้องรอติดตามกันแล้วนะว่าวันนี้เนี่ยมันจะหลดหรือว่าอะไร
รู้ว่าเพิ่มบันปลือนะแต่เวลาทุกคือหนังเล่ต้องอยู่แบบปลือ
ถูกต้องพอแล้ววันเนี่ย หนังเลยราคาทองเลยพอทุกวันจะมีกันเด้งคุณเตือนมาเลย
อัปเดตใช่ไหมว่าวันนี้ราคาต้องเพิ่มมารอด
มันพอประมาณ9 ขึงเดี๋ยวก็เด้งมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวสักเดี๋ยวเลยนะ
เดี๋ยวสักเดี๋ยวเนี่ยก็คือเด้งมาแล้วว่าเอ้ยราคาทองวันนี้เป็นหรือมัง
แต่ถ้ารอดปุ๊บเจอไหม
ไม่มีเบี้ยให้ซื้อเหมือนกันไม่หันไปเหมือนกันนะตอนนี้
สักเดียวก็ลาว ก็เหมือนกัน